กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งลาวต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาเนาะมื้อนี้ มื้อนี้บ่าวแสนก็อยู่บ้านดงเห็นเนาะเมืองอาจสะพังทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะ ก็มีอัน ชาวบ้านเนาะแนะนำมาว่าครอบครัวผู้นี้นี่ ทุกข์ยากขาดเขินเนาะพ่อพี่น้อง เฮาก็สิเข้าไปถามเบิ่งเรื่องราวของเพิ่นกันเลยเนาะว่าเพิ่นทุกข์ยากขาดเขินเรื่องหยังแน่เนาะ บ่แซงก็กำลังมาฮอดพอดีพ่อพี่น้องเอ้ยเฮาก็ยังบ่ได้ถามเพิ่นหยังหลายเนาะ เฮาก็สิเข้าไปถามเบิ่งเพิ่นกันเลยเนาะพ่อพี่น้องเนาะว่าเรื่องราวเพิ่นเป็นจังใดเนาะ นี่เนาะพ่อพี่น้องเพื่อนชาติของเพิ่นก็ อ่าขออนุญาตเด้อขึ้นเทือนหน่อยเด้อ สบายดี โอ้ยสบายดี อนุญาตถามชื่อหน่อยเด้ออ้ายเด้ออันอ้ายชื่อว่าจังไดเนาะนี่
กี้
ชื่อกี้บ่
เจ้า
อ๋ออันเอื้อยได้จ้ะ
ชื่อแล
ชื่อแหล่บ่
โดย
อ๋อโดยโดยอันอ้ายอายุจักปีก่อ
ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่บ่
เจ้าเจ้าเจ้า
อ๋อโดยโดยโดย เอื้อยเด้
สี่สิบ
อืมผู้นี้ได้จ้ะผู้นี้เห็นไหม
ชื่อสั้น
ชื่อสันบ่ อ๋อ อันเป็นจังไดก็เป็นน้องกันบ่หรือว่าจังได
เป็นน้อง
เป็นน้องสาวบ่
โดย
อ๋อโดยโดย อืมน้องสาวเนาะ อาศัยอยู่กันจักคนเนาะนี่เนาะ
เก้าคน
เก้าคนบ่
เจ้า
อ๋อโดยโดยโดยอยู่เก้าคนเลยวะนี่
เจ้าเจ้าเจ้า
อ๋อเก้าคนน่ะแต่อันเพิ่นไปไสเบิดจ้ะคือคือบ่เห็น
เพิ่นไปหาเราลิ้นมาแล้ว
เพิ่นมาหลินเบิด
ไปแล้วลิ้นนี่คือยังน้อยอยู่บ่
ยังน้อย
ยังน้อย
ยังน้อยยังใหญ่หรอกยังน้อย
อ๋อยังบ่ทันใหญ่บ่
ยังนี่ซัมมรีได้ซัมมรีได้ก็ดินเดินทางนั่นแหละลูกข่อย
ใช่ อ๋อมีลูกจักคนนี่
สาม
มีลูกมีลูกสามคน
สาม ตัวดำเซตาผู้หนึ่งลูกหลาน
เออโดยโดยโดย เนาะ คือผู้นี้นี่เป็นน้องเนาะ
น้อง
โดย
อันผู้นี้เพิ่นไล่แต่ละบ่นี่เพิ่นคลอด
วันนี้ได้มันเสาร์นี่
อ๋อกำลังไล่นี่บ่นี่
โดยให้ได้แต่เสาร์นี่
อ่าโดยโดย คืออันเก้าคนนี่อยู่นำกันเบิดเลยบ่เฮือนชานนี่
อยู่นำกันหมด
เออมันกันเบิด
อ๋อเนาะพ่อพี่น้อง นี่เนาะเฮือนชานของเพิ่นก็ อยู่อาศัยอยู่กันเก้าคนเลยเนาะ
เจ้า
อ่า อันเฮือนชานนี่ อันพ่อแม่ได้จ้ะ
ผู้แม่ตายเบิด
พ่อแม่บ่มีเสียหมดแล้ว
แต่ก่อนเพิ่นก็อยู่นี่บ่
แม่นแหละ พ่อแม่เสียหมดแล้ว
อ๋อ
เสียเบิด
เสียเบิดแล้วบ่พ่อแม่
เจ้า
อ่าอันนี้คือเฮือนเฮือนชานหน่อยเฮือนเฮือนกกเฮือนเข้าอันบ่นี่
เออกูเพิ่นเข้าอันนี้เพิ่นมูลอันนี้ตัวนี้
เฮือนมูล
เจ้า
อ๋อคือที่อยู่อาศัยนี่เป็นของอ้ายเองบ่นี่
แม่นต้นดินหันบ่แม่นดินหันดินละดินหลวงแม่นละ
ดินบ่แม่นมันบ่
หลวง
โอ้อยู่ดินลัดดินหลวงมันบ่นี่
โดย
เออ
อาศัยมาอาศัยอยู่นี่จักปีแล้ว
สองสามปีเลย
สามปีแล้วบ่
เจ้า
แต่ก่อนอยู่ไส
แต่ก่อนก็อยู่ดินพุ่นแล้วอยู่ดินตัวนั้น ดินมูลตัวนั้น
อันนี้
แล้วย้ายแต่ให้มันนี้บ้านนี้มาอยู่ดินรัฐนี้
อ๋อย้ายแต่พุ่นมาพี่แต่ก่อนแต่ก่อนเคยอยู่พุ่นเนาะ
แม่นละ
นี่ย้ายมาอยู่นี้เนาะ
เจ้า
โดยโดยโดย แล้วพอผู้น้อยนี่อยู่ไสเนาะนี่เนาะไปไส
ไปเฮ็ดเวียก
อ๋อไปเฮ็ดเวียกบ่เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเวียกหยังเนาะ
ขัวสัตว์
ครัวสัตว์
โดย
อ๋อคือเพิ่นเพิ่น อันไปรับจ้างบ่
โดยรับจ้าง
อ๋อโดยโดย เพิ่นได้วันหนึ่งเท่าไหร่ก็ไปรับจ้าง
อืมวันหนึ่งแปดสิบ
แปดสิบผู้
โดย
วันหนึ่งแปดสิบไปซุมื้อบ่ไปเพิ่นไปบ่ได้ไปซุมื้อแม่นบ่
บ่ได้ อืมบางมื้อมันเป็นบางมื้อ
อ๋อบางบางมื้อเพิ่นก็ไปบ่
จ้างก็ไปบ่จ้างก็บ่ได้ไป
อืม
อืมบางมื้อก็ไปบางมื้อก็บ่ได้ไปเนาะ
อืม
โดยโดย อืมอ่ะคืออัน อ้ายทุกข์ยากเรื่องหยังซั่นนี่
ทุกอย่างเรื่องมันเขานำทำปานไปหาอยู่ให้กินไอ้สิแหละลูก
อ๋อก็คือว่าไปหาทำงานพออันไล่ซื้อข้าวซื้อน้ำกินมาซั่นๆเนาะ
แม่นละแม่นละ
อืมเอื้อยจ้ะเอื้อยหยังจังมื้อนี่
โอ้ยลูกคนไก่ค่ะลูกคนไก่เขาก็จ้างหมดเลยสามพันลูกคนไก่
โรคขนไก่บ่เจ้ากะ
โดยไก่เขาจ้างขึ้นเอื้อยไปจ้างลูกไก่ใส่เขา
อ๋อเลยเลย
ไปลูกมือดอกบางมือลกเถอะก็ไก่มีไก่ก็ไปลก
อื ม อ๋อโดยโดยโดย
อืม
แล้วเอื้อยผู้นี้แต่ก่อนเพิ่นเฮ็ดหยังจ้ะ
ข้าลูกน้อยเพิ่นค่ะ
อ๋อแต่ก่อนแต่ก่อนเพิ่นเฮ็ดเวียกบ่
เฮ็ดเวียก
เฮ็ดเวียกหยังเจ้า
เฮ็ดเวียกอันขายของ
ขายของบ่ อ๋อ โดยโดย คืออาศัยอยู่นำกันนี่ตลอดแล้วเนาะ
เจ้า
อ๋อ โดยโดยก็คือเพิ่นว่า ทุกข์ยากขาดเคินเรื่องข้าวเนาะพ่อพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ
เจ้า
พนังจำปาบ่มีเนาะเอาพื้นไผของเจ้านี่ของเจ้าเองบ่นี่
บ่ได้ยืมเขา
บ่ ยืมเขาเด็กอ้ายยืมเขามาต่อฉันน้องอยู่ไพ่เด้ มาต่อมันยืม
อ๋อกำลังกำลังต่อมาใส่บ่นี่
เจ้าเจ้าเจ้ากำลังต่อมาใส่นี่นะ
โดยมาต่อ
อ๋อเลยเลยแต่ก่อนได้ซะ
ต่อได้หามือแล้ว
แต่เก่าบ่มี
ก่อนบ่มี
แต่ก่อนบ่ได้มีไผใช้บ่
บ่
ไปหกโคม
อ๋อน้องสาวมีพ่อลูกหลายเลยไปขอต่อเพิ่นเนาะใส่
โดยต่อนะขอต่อราคาลองเบิ่งต่อสิต่อกูแน่
คันอยู่ฟืนอยู่ไฟแล้วก็ปลดให้เขาคืน
นี่โคตรอะไรหาหกมือดอก
อ๋อเพราะว่าสบายแน่เนาะ
โดย
อืม อ่าชื่อหยังนี่
ชื่อสั้น
บ่อันว่าลูกสาว
เออเนี่ยชื่อนางลิซ่า
นางซ่าเหรอ
น่ะ
เออ
นาดิชา
อ๋อโดยโดย
ให้พี่ซ่าสื่อหนัง
<laughs> โอ้กำลังเป็นตาฮักเนาะครับพี่น้องลูกสาวลูกสาวก็คือลูกชาย
ลูกสาว
ยิ่งได้เออ
ลูกสาวเหรอ อืมเนาะ <laughs> ได้ลูกได้เนาะ หลานได้เนาะ
หลาน
หลานนะเนาะอ๋อเลยเลย
หลาน
<laughs> ผมมันก็เป็นสีทองใช่ไหมพี่น้องเอ้ย อันให้หน้าตะกร้าเอ้ยบ่ได้มีบ่
บ่บ่มี
บ่ได้มีให้มีนาเนาะ
บ่มี
โดย
ก็คือหารับจ้างซื้อข้าวกินไปวันๆแม่นบ่
แม่นละ
อืมได้เถื่อสองโลมามาเถื่อสามโลเขาจ้างมากินอ้ายเอ้ยถูกยาก
อ๋อ โดยโดยโดย
อืม เขาจ้างที่ได้เขาจ้างคนเขียวคนเขาคนเขียวให้เขาคนยากจะสูบเด้เขาปัสสาวะแล้วคนให้เขา
อื
จ้างรับจ้างกิน
ม ก็คือไปหารับจ้าง ไปวันๆเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
แม่นละ
อ่า
ที่เขาจ้างก็ไปจ้างก็บ่ได้ไป นี่ก็บ่ได้ไปผู้เฮ็ดเวียกเขาบ่ได้จ้างก็บ่ได้ไปเขาจ้างก็ไป
กับ อ๋อเป็นบางมื้อคือกันเนาะเฮ็ดเวียกกันเนาะ
โดย
ก็บ่ได้มีตลอดแม่นบ่เอื้อยเป็นจั่งใดเอื้อยอันเรื่องราวของอ้ายคือว่าเพิ่นป่วยเพิ่นป่วยเป็นหยัง
บ่มีตลอด รถไถเด้เขารถไถมันต่ำ
ฮะ ขับรถไถ
แม่นละ
โดยคือเขาหลุดเด้มันมันฉิดหันเด้พุ่นตกแล้วมันคาคาแล้วมันฉิดขึ้นเลยฮะฉิดแล้วก็
มันชิดขึ้นพอดีเลย
อ๋อเพิ่นเพิ่นไปหยังเพิ่นไปเฮ็ดหยัง
เจ็บเลย คลิปเหงื่อ
กระทิมขี้เหงื่อ
ถิ่มขี้เหงื่อ
กับเมียนี่แหละเออ
เทศบาลนี่นะ
ไปถิ่มขี้เหงื่อ
ไปกับเมีย
แม่นแหละ
โดยที่มีหน้าเขาเองตะกี้ฮะรถเขาสิตำ เกี่ยวนี่เป็นหยังนี่กี้ฮะปะลอยปะเลยอันนี้มัน เพิ่นเจ็บเพิ่นปวดเลยว่าเจ็บแอวเจ็บแอวสิเอาให้กินนี่ก็บ่ได้แม่นหยังไปโก้เบิ่งว่า สิทางในมันซ้ำเน่าเด้มันเน่ามันเหม็นเด้ทางในเด้
อ๋อคือว่าเพิ่นขับรถไถบ่
โดยเขาจะให้
อ่า
ขับรถไถเนาะ
โดย
แต่บัดนี้อันรถไถมันปีนบ่หรือว่าจั่งใด
บ่มันฉิดเลยเบรก
เบรก
มันลีดอ๋อรถ
มันดีดเลย
เบรกเวลาเขาเบรกแล้วมันดีดขึ้นเด้
ไถลีดเนาะ
มันดีดขึ้นเด้
อ๋อรถไถลีดแล้วบัดนี้ อันเขามันไปตามช่วงมันบ่
เขามันตามส่วงมันเลย
อ๋อโดยโดย อันจักปีแล้วอันว่ารถไถอันลีดน่ะได้จักปีแล้ว
แต่เดือนห้าผู้
แต่เดือนห้าบ่
แม่นแหละ
อ๋อ อันอ้ายนั่งนั่งนั่งยากกันบ่นี่อ้าย
นั่งยากเลยนั่งเฮิงก็บ่ได้
นั่งยากกันบ่ นั่งเฮิงก็บ่ได้อีก
แม่นแหละ
อ๋อ โดยโดย
เวียกก็บ่ได้เพียงก็บ่ได้
เฮ็ดเวียกก็บ่ได้แม่นบ่
โดยเวียกบ่ได้นอนแรงเลยกระบ่าวเอ้ยตะกี้ฮะ
อืม
อื
แล้วก็นั่งบ่ได้นั่งบ่
ม
ข้อยก็ว่าข้อยสิบ่รอดแล้ว
บ่ได้เจ็บ
เดี๋ยวนี้ก็ยังเจ็บอยู่บ่อ้าย
มันเจ็บอยู่เจ็บทางในนี่มันเครือทางใน
ยังเจ็บยังเครื่องอยู่
เจ็บทางในพุ่นบ่
เด้
อืมเจ็บข้างใน
ทางในพอดี
เออ
หาไปเจาะออกโซ่ไล่ขี้เดียดนะบ่าวว่าเขา
โดยโดยโดย
เป็นถุงยางน้องออกมาปูดออกมา
เป็นหนองบ่
โดยเป็นน้องออกมาปูด
อ๋อโดยโดยโดย
จนเพิ่นเอ็ดโกจนเอาบ่ได้
อืม เอาโดยบ่ได้ไว้ส่งเออ
เพิ่นเว้ากันบ่
อืมยืดยืดลอยเลยนะ
ไว้ส่ง
เออ
มันหาเอาบ่ได้ส่งไปสู่ไปแข้งเขาว่า
เอาไปส่งไปแค่โอ้ยไปบ่ได้ดอกว่ายาแล้ววะ
ผลเว้าส่ง ไปบ่ได้ยืมบ่ได้ได้บ่าวยืมเจ็บยืมเจ็บไปยืมบ่ได้หาโกยืมบ่ได้ปอด
ซุมื้อนี้ก็ยังมีอยู่บ่อันนั้นน่ะ หรือว่าเจ็บซื่อๆบ่ซุมื้อนี้หรือว่าจั่งใด
เจ็บซื้อยามากินเจ็บอยู่ข้างในข้างในมันบ่ดี
เจ็บ เจ็บแต่ซื้อยามากินเอา
ซื้อยามากินเอาแค่นี้
อ๋อแต่ว่าหากบ่ได้มีน้องเนาะ
บ่มีน้องมันเศร้าแล้ว
บ่หมดแล้ว
อ๋อเพราะเพียงแต่ว่าเราเจ็บทางในเนาะ
ข้างในข้างในมันบ่ดีเด้อบ่าวมันบ่ดีปานใด
เจ็บทางในซื้อ
อ๋อโดย
ทางในเด้
สิมีแต่
เจ้า
โดย
ซื้อยากินเอา
มันย้อนนักหลายย้อนน้ำย้อนในแล้วเจ็บตื่มกันอีกมันนี่
อื
ถึงเมียบ่อยู่ก็ย้อนหนึ่งข้าวน้ำเมียบ่อยู่ก็
ม
แล้วเราไปเฮ็ดมันนี่บ่เฮ็ดให้ทำ
ก็คือเพิ่นเฮ็ดเวียกบ่ได้เนาะ
เวียกบ่ได้
โดยอยู่บ่ได้
เออแต่ก่อนอ้ายก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่เนาะ
เฮ็ดเวียกอยู่เก็บขี้เหงื่อทอกขี้เหงื่อหั่นน่ะ
เวียกอยู่แต่กี้
เออขี้เหงื่อขี้เหงื่อนี่คือ ไปรับจ้างเขาบ่คือว่าจั่งใด
เก็บเอาตามเฮือนเพิ่นจ้างสิบพันห้าพันน่ะบ่าซื้อ
ไปหารับจ้างกินนี่แหละเก็บเอาเลย
โอ้ก็คือไปหารับจ้างเก็บขี้เหงื่อตามเพื่อนชาติของเพิ่นนั่นบ่
กิน
แม่นแหละ
โดย
อ๋อ
ตามเทศบาลนะว่าแล้ว
โอ้โดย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  อืมก็คือตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่เนาะอ้ายเนาะ
ยังเจ็บอยู่
ก็คือกินยาตลอดแม่นบ่
กิน
ซุมื้อนี้ก็ยังกินแม่นบ่
มื้อนี้หั่นบ่มีเงินแล้วก็หยุดซะก่อน
บ่ซุมื้อนี้ซุมื้อนี้ก็ยังกินแม่นบ่
มึงมีเงินซื้อก็อดจุดก่อนมื้อนี้
ยาอิหยังก็เพิ่นกินฮะ
ยาอันยาจะแสยาแสนช่องแพงสิบพันกีบเด้ละบ่าวยาแสนจะเสื้อเด้ทางในเด้
ยา
กันเชื้อ
ผู้บาท ทั้งหมดทางใน
บัวบาดทางใน
แพงสีเหลือง
อ๋อ ยาแก้อักเสบเนาะ
เจ้า
โดย
อืมโดยโดย โอเคแล้วจ้ะเนาะเดี๋ยวเราสิช่วยเหลืออ้ายเบื้องต้นก่อนเด้ออ้ายเด้อ อันกลายเป็นเงินผู้ใหญ่ใจดีอยู่ต่างประเทศ ยู เอส เอ เนาะ ก็ เราสิช่วยเหลืออ้ายเบื้องต้นไปก่อนเด้อก็ให้
เจ้าเจ้า
ขอบคุญขอบคุณเพิ่นเลยเด้อ
เจ้า
จำนวนเงินก็หนึ่งแสนเนาะเอาไว้ซื้ออยู่ซื้อกิน
เจ้าเจ้าเจ้า
แล้วก็ซื้อยาได้เลยเด้อ
เออสบายดีเอา
โดยโดยโดย เอาเอาใช้ให้พรเพิ่นเลยเด้อ
อืมอ้าวเจ้าให้อยู่ดีมีแห้งให้แต่นี้ต่อไปกะ ความเจ็บใดๆความไข้บ่ให้มีได้นี่ แต่เงินเจ้าหาเงินได้กะอะไรมาเทมาได้คือน้ำคือทานี่แหละมาให้บกได้มีให้ขึ้นเรื่อยๆ
โดย โดย
อ่าถูก
อ่าถูกเนาะ ก็เอาไว้ซื้อซื้อยานะอ้ายเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า
โอ้ยจ้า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 
เฮาก็ช่วยเหลือเบื้องต้นไปก่อนเนาะ
เจ้า
โดยโดย
ร่ำให้รวยหายมีเด้อสาธุ
โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาสิถ่ายเฮือนชานให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะบัดนี้เนาะ นี่เนาะพ่อพี่น้องเฮือนชานของเพิ่นกันเนาะอันนี้จะเป็นที่ของอ้ายเนาะแม่นบ่อ้าย
เจ้าเจ้าเจ้า
อืม โดยโดย อ่าสังกะสีนี่เวลาฝนตกฝนรินมานี่รั่วบ่อ้าย
หัว
รั่วแม่นบ่
เจ้า
อ่านี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเฮือนชานของเพิ่น ก็คือมีอยู่สองห้องเนาะ
เจ้า
อ่าเถอะ อยู่กันเก้าคนเพิ่นว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะอันนี้ก็จะเป็นทางครัวของเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนั้นทางนั้นก็เวลาฝนตกมาก็คือสิสาดเนาะเปียกบ่เล่นบ่
ขาด
เปียกเบิดเพื่อนบ่าวนอนตู้บ่ได้นอน
เปียกเบิดคำสะมาก็บ่ได้
อ๋อโธ่
เปียกเบิด
อยู่เลย
โอเคเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเราสิขอตัวกลับก่อนเด้อเอ้ยเด้อบัดนี้เด้ออ้ายเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้าสบายด
ไปดี
ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงีเด้อ
เออ
เจ้า
ให้หายพยาธิไวๆนะอ้ายเด้อ
เจ้าเจ้า
โอเคเนาะเฮากลับก่อนเด้อบัดนี้สบายดี
สบายดี
เออสบายด
โดยสีบายดีเอ้ย สบายดี <laughs> เดี๋ยวว่าแสนสิให้เบิ่งรอบๆเนาะเฮือนชานของเพิ่นพ่อพี่น้องเลย อ่าคืออัน เพิ่นเอาผ้าตังเนาะมาอ้อมไว้พ่อพี่น้องเลย อืมนี่เฮาสิ ย่างรอบๆให้พ่อพี่น้องเบิ่งเนาะ นี่พ่อพี่น้องเฮือนชานของเพิ่นก็เฮาย่างอ้อมบ่ได้เนาะพ่อพี่น้องเฮาก็กลับมาทางเก่าคือเก่าเนาะ นี่พ่อพี่น้อง เฮือนซานของเพิ่นก็ ค่อนข้างที่ทรุดโทรมในจักหน่อยเนาะก็เซ เซพ่อแม่พี่น้องเฮือนเพิ่นก็เนาะ พ่อแม่พี่น้อง อ๋อโธ่เนาะ เซในจักหน่อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะเฮาก็ได้ถามเรื่องราวเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็คือเพิ่นก็ทุกข์ยากอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือทุกข์ยากขาดเขินอีหลีเนาะก็คือพ่อแม่พี่น้องเห็นนำกันนั่นแหละเนาะเฮือนซานของเพิ่นก็ ค่อนข้างที่จะทรุดโทรมในจักหน่อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็คือเพิ่นอาศัยอยู่กันเก้าคนเนาะ แล้วก็มีอัน น้องของเพิ่นมาอาศัยอยู่นำเนาะ แล้วก็มีลูกน้อยนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือเพิ่นก็สู้ชีวิตพอสมควรอยู่เนาะเพิ่นก็มี เวียกมีงานเฮ็ดอยู่แต่ว่า อ่าก็พอได้แต่ซื้อข้าวซื้อน้ำกินเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เป็นตาอีตนเพิ่นอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือเพิ่นก็ สู้ชีวิตพอสมควรเนาะแต่ว่าลูกผัวเพิ่นก็แต่ก่อนเพิ่นก็เคยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่เนาะ แต่พอมาเพิ่น อ่าเพิ่นก็ว่ารถไถเนาะรถไถดีดเพิ่นว่าซั่นเนาะบ้านว่าซั่นสิเอิ้นว่ารถไถลีดเนาะเพิ่นก็เลยอัน เป็นหนองอยู่ทางในแล้วก็ไปหาหมอ เจาะออกแล้วก็ ต่อมาเพิ่นก็เฮ็ดเวียกบ่ได้เลยเนาะพ่อพี่น้องก็คือตอนนี้เพิ่นก็ยังกินยาอยู่เนาะ ก็ยังเจ็บอยู่เนาะพ่อพี่น้องเพิ่นก็ เฮ็ดเวียกบ่ได้ก็คืออาศัยอยู่เรือนตลอดเนาะก็ลูกเมียเพิ่นก็ ไปลกขนไก่ว่าซั่นเนาะ พ่อพี่น้องเอ้ยไปลกขนไก่รับจ้างเนาะก็ เป็นตาอีตนเพิ่นอยู่เนาะก็ถ้าว่าท่านใดที่อยากจะช่วยเหลือเพิ่นก็ให้ติดต่อมาหาบ่าวแสนทางเฟซทางไลน์เนาะบ่าวแสนก็สิเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวแสนก็สิขอตัวกลับก่อนเนาะก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนช่องบ่าวแสนแล้วก็ที่บ่กดข้ามโฆษณาบ่าวแสนไปเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบอร์สุขุสุขคนเด้อสบายดี